พัทลุง Channel.
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการรอบรั้วอบตกับผมธนชัยศรีหอนที่เทศบาลตำบลบ้านนาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเทศบาลตำบลบ้านนาถามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านนายกเทศบาลตำบลบ้านนาครับ ตามมาเลยครับ
รอบรั้วอบต
สวัสดีครับท่านนายกผมอยากให้ท่านนายกแนะนำตัวสักนิดครับ
ครับผมก็ นายกเทศบาลตำบลบ้านนา ครับก็นายกำนันอุเซง ครับเคยเป็น อายุตำบล บ้านนาก็เป็นนายกมาประมาณก็11 เดือน ครับก็เคยเป็นดำรงตำแหน่งก็สมาชิกมาส่งละเมย รองนายกมาส่งละเมย ครับครั้งนี้ก็ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นนายก
ครับ
เพราะหาความต้องการของผมก็นึงอยากจะพัฒนาตำบลบ้านนาให้มันจริงๆขึ้นไปกับก็ครั้งเร็วๆมาก
อืมครับ
ก็ได้พัฒนาแต่ว่าไม่ได้เต็มรูปแบบเพราะเป็นโรงก็
ครับ
เลยก็สละสิทธิ์สละใจสละต่างกายและใจมาลงมารับเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่า แต่ละตำบลบ้านนาก็เราเมื่อมีผู้นำ ทุกคนได้มารวมกันกับตำบลบ้านนามีแหล่งท่องเที่ยวได้มากมาย
ครับ
นะน่าจะทำ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ทุกสิ่งอย่างของตำบลบ้านนาอย่างว่าผมก็อยากจะให้บ้านนาอยู่ดีมีสุขแล้วคนบ้านนาได้มีกินมีจ่าย
ครับ
ท่านนายกครับผมอยากให้ท่านนายกเร่งโครงการต่างๆของท่านนายกสักนิดครับ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง ตอนนี้ก็ มี จะเน้นในเทศบาลในครูเล็กๆ
ครับ
ทุนเล็กๆเอาให้ ดังประเทศมาสอนภาษาตอนนี้สอนไปได้อาทิตย์นึง
อืม ครับครับ
ก็ยึดไปพออาทิตย์นี้ก็คงจะเป็นเดือนหน้าก็มีเทศเจียววง
ครับ
คนมา กว่าร่างข้าวมาเราก็ต้องตักได้
ครับ
เร่งได้ช่วยกินน้ำได้ตามต่อไปว่าไปไหนคันตะมันมา ก็เน้นในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็เดือนที่แล้วนำเกษตรกรไปดูงานที่สตูล
ครับ อืม
ของ หมู่12แล้วก็ตั้งตำบลบ้านนา
ครับ
ประมาณ40กว่าคนเพื่อได้มาดูแลมาดู ผลไม้ของเรา ต่อไปว่าเราทำเพื่อผลไม้มีคุณภาพทำเพื่อผลไม้มี แต่ต้องการของตลาด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเพราะครั้งที่ผ่านมาเอกช่วงเดือนที่แล้วก็ผลไม้ตกต่ำมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมังคุด
ครับ
ผมก็ได้นำโฟกาจากกรุงเทพ ลงมาซื้อที่นี้โล15 บาทเพราะว่าตั้ง ในสวนก็เจอโล8 บาท
ครับ
ก็รู้สึกซื้อประมาณสัก10 ตัน ก็รู้สึกว่าชาวบ้านมีส่วนรวมดีแล้วก็ดีใจเดี๋ยวไรค่าผลไม้ตรงนี้ได้เป็นขึ้น ต่อจากผลไม้ก็มียางพาราตรงเนี้ยทำเพื่อมีคุณภาพ เลยก็พาไปศึกษาโรงงาน ครับตอนนี้ก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะลงพื้นที่ผมจะเน้นพนักงาน ลงพื้นที่แยกกันทำงานไม่ว่าจะเป็นโซ่โต้และก็รับผิดชอบไปเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องน้ำประปามีพนักงานก็เราก็มี3-4
ครับ
จุด มีโรงจังประมาณ8 คนแยกกันไป นะไปเลยแต่ดุนไปเลย ประปา ทุกสิ่งทุกอย่าง นะถึงนี้จะทำนรถก็มีกิจกรรมรวมกับน้องๆไม่อยากเป็นพนักงานเราก็อยากกำลังคุยนี่
ครับ
อาทิตย์หนึ่ง อย่างน้อย2 อาทิตย์เราจะเรียกมาประชุมหัวหน้าส่วน
ครับ
กันหนึ่งครั้งพอได้รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอ่านมันได้เลื่อนโตเพราะผมเจอเลิกคืน ไม่ว่าจะเป็นก็มาทำคนเดียวทำไม่ได้
ใช่ครับ
ทางการเมือง เพราะฉะนั้นเราต้องรวบรวมพนักงานรวบรวมหัวหน้ากองทุกสิ่งปลัดทุกคนมานั่งคุยกันว่าพอเรานี้ตัวเจ้าทำอย่างนั้น ตัวเรือทำอย่างนั้นทำปรือ
ครับ
มันเดินมันกลง
ครับ
ผมเจอเกินตัวนี้ก็อ่านคงสมมติว่าหน้าคงจะ น่าจะไปราบรื่น
ครับครับ
นะแต่ตอนนี้ผมกำลังบุก การท่องเที่ยวนึงรักกับน้ำตกโคกราม ก็ได้ขึ้นไปบุกเบิกได้ขึ้นไปควานหญ้าได้ขึ้นไปทำรู้สึกว่าจะเป็นใจได้กันแล้วก็เริ่มต่อไป เพราะว่าผมมาหยุด การพัฒนานี้ผมจะเน้น ทางในเทศบาล สุด สิ้นเดือน วันศุกร์ของสิ้นเดือนจะให้พนักงานกดอ้อมา
อืม
จะไปกินกันที่ตรงเตียวแล้วไปพัฒนา
อืม
ทุกๆเดือนแต่เดือนนี้ไม่ได้ไปเพราะเรายุ่งกับกีฬา
ครับ
เดือนนี้ไม่ได้ไปแต่เดือนก่อนๆไปทุกเดือนแต่หลังจากนี้คงจะ ไปทุกเดือนวันศุกร์จะมี พนักงานกดอ้อมา
ครับ
ไปกินกันไปกินรวมเลยก็พัฒนารวมไปด้วยก็มีผู้ใหญ่ ก็มีส่วนรวมมาตรงนี้เขาก็มารวม ก็รู้สึกว่าน่าจะไปได้เพราะเราไม่ทำเอง ชายคนอื่นทำผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเคยไม่ว่าเป็นบ้านหรือว่าเทศบาลเราต้องเดินหน้าก่อนต้องเปื่อนมาทำ
ครับ
นะถึง
การพัฒนาตรงนี้ก็คือต่างฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายปกครองมาพัฒนารวมกันใช่ไหมครับครับ
รวมกันครับผมจะออกหนังสือจะเชิญ ไปในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นตำรวจมาดูก็เอาคนหมู่หนึ่งผู้ใหญ่หมู่หนึ่งตำพุทธโกดมก็เอาผู้ใหญ่หมู่7 หมู่12มารวมกินข้าวรวมกันให้ก็ทำเค้กมากินรวมกัน
ครับ ครับ ครับ
ตอนเที่ยง ก็กล้ามน้ำตกก็กล้ามมีผู้ใหญ่หมู่10ผู้ใหญ่หมู่4 เจ้าพนันครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเชื่อเลยคืนเราต้องทำวันนี้ชาวบ้านก็เอ็นเป็นรูปมาตั้มเราก็ทำมาไหน
ครับ
ท่านนายกครับท่านนายกได้แบ่งเวลาการทำงานกับในครอบครัวอย่างไรบ้างครับ
การเล่นการเมืองมาประมาณ18 ปีเลย
ครับ
ก็ตั้งใจจริงเมื่อว่าเทศบาลของผมก็มี เป็นบ้านที่สอง เรื่องที่สอง
ครับ
เรามาทำงานตุ่มเตเต็มเต ฝึกที่เป็ดว่าเช้าผมจะมาเทศบาลเนี่ย
ครับ
นะทางบ้านก็หวานด้วยมีพุ่งมีเพื่อนทำมันทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆก็ทำไป
ครับ
ผมก็สละสิทธิ์สละใจว่าเราเป็นเพื่อนอาสาสมัครมาแล้วเมื่อมีหน้าที่เราก็ต้องมาทำงาน
ครับ ครับ
ที่เพจผมถึงทุกวันเพราะผมบ้านก็อยู่เขถือว่าอยู่เขถึงนี้ก็มาคนพนักงานมาถึงก็อยู่ นั่งกินกับคงกาแฟกับพนักงานถึงนี้
ครับ
ก็ที่เซ่กลึงไม่ไปไหนก็รับบาน
ครับ
ครับแต่ว่างานของครัวผมก็ได้พูดไปแล้วว่าผมทำเวลาราชการผมมาทำงานตลอด เวลาอ่านวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานที่บ้านก็ตอนเย็นก็ไปเป็นงานเพราะว่าอ่านที่บ้านก็ผมก็ไม่ตายได้มาผมไม่ได้ทำส่วนทำอะไรผมมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆใกล้วัสดุก่อสร้างก็ถือว่าการวางแผนนี่มันหาย
ครับ
กับอ้วนตอนเช้ายกขึ้นมานั่งคุยกับเว้น นะนั่งคุยกันว่าวันนี้ก็ตายได้วันนี้จะไปทำอะไรวันนี้ตายได้มั่งก็มีอะไรต่างบ้านมีอะไรก็โทรมาที่ผม
ครับ
เพราะผมอยู่ห่างจากประมาณกิโลนึง
ครับ
จากเทศบาลเขารู้สึกว่าผมเน้นจากเทศบาลเนี่ย ก็เน้นมาทางเทศบาลบอกว่าตอนนี้พอที่ว่าผมก็รับผิดชอบชาวบ้านไว้วางใจมาแล้ว
อ่าครับ
ก็ว่ารับมีหน้าที่เราก็ต้องมาถึงที่สุด
ครับ
นะถึงนี้ จะปฏิบัติก็ไม่มีปัญหาแต่ทางแม่บ้านก็สนับสนุนเต็มที่
ใช่ ครับคือแม่บ้านก็เห็นใน
นะ
ท่านนายกว่าคือ เราต้องมาเล่นส่วนร่วม
ครับ
ในสิ่งที่ส่วนร่วมที่ชาวบ้านไว้วางใจท่านนายกแล้ว
ครับ
นะครับ
ท่านนายกครับ วิสัยทัศน์ในการทำงานของท่านนายกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมมีแต่ของผมหนึ่ง จากวันร้อนมาปึงก็มาความมีทุกข์มาเราต้องให้เขา รอยยิ้มลบกลับไป
ครับ
เราอยากเน้นในเทศบาลเน้นในทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรหนึ่งเรามาคุยกันคุยเสร็จแล้วต้องทำให้เร็วที่สุดเมื่อความต้องการของชาวบ้าน
ครับ
ก็ของผมทุกเรื่องไม่ว่าน้ำประปาคาดวันนี้ต่อเช้าต้องเซ็ตไว้คาดวันนี้ต่อเช้าต้องเซ็ตเด็กต้องไปทันที
อืม
อันซึ่งวิธีของผมจบเร็ว
ครับ
ถึงนี้แต่ของผมนี่ไว้ไม่ว่าจะดีกาก็จะตังดีกาเบิกอ่านเสร็จแล้วก็ต้องได้เบิก2 วัน 2 วันต้องเสร็จ คนมา ไม่ว่าจะมาเสียภาษีนึ่งนองก็ต้องยิ้มแล้วก็ต้องไปรับ
ครับ
แล้วก็ไปส่งคนนั้นไม่มีรถเราก็ให้รถไปส่งถึงบ้านนะก็มาเสียภาษีไม่ว่ามาตายได้เมื่อเขาเข้ามาเทศบาลก็เดินเข้าเทศบาล
ท่านนายกครับ
ท่านนายกจะฝาก อะไรกับเทศบาลตำบลบ้านนามั้งครับ
ครับผมในฐานะที่ได้รับการเลือกตั้งมาประมาณ11 เดือนแล้วก็อยากตั้งใจมากที่สุดกับให้ผมให้พี่น้องตำบลบ้านนามีความทุกข์และทำให้ดีที่สุดกับทุกๆเรื่องที่ ผมให้พี่น้องตำบลบ้านนาได้เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการงานการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ผมให้พี่น้องมั่นใจได้ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้ประสานงานไปไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทุกเรื่องไม่ว่าจะ หน่วยงานของทางหลวงชนบทหน่วยงานของ ทางโซ่ ทางโซ่ตามคุณตอนนี้ก็รู้สึกว่าให้ผมให้พี่น้องมั่นใจได้ตำบลบ้านนาจะไม่หนหน้าเปื่อนเพราะเราได้โครงการประมาณสร้างโครงการประมาณ6 ล้าน
ครับ
จากโซ่มาก็ทางหลวงชนบทรู้สึกว่าจะได้ซ่อมเต็มถนนสายหมู่เป็ดเพราะฉะนั้นนั้นพี่น้องไม่วางไว้วางใจ ผมจะเดินหน้าทุกเรื่องให้พี่น้องมาทุกๆตุลาพี่น้องให้ตู้มาได้ตาที่ไหนพบแรงได้ตู้ได้ทุกเวลาแต่ผมโทรศัพท์ไม่เคยปิด
ครับ
แม้แต่กลางคืนกลางค่ำไม่เคยปิดเพราะว่าผมตั้งใจทำมาถึงที่สุดของในตำบลบ้านนานี้เพราะว่าผมจะละเวลาจะละจิตใจจะละทุกสิ่งทุกอย่างกายใจวาจาทุกสิ่งทุกเรื่อง ที่ได้รับปากกับพี่น้องว่าจะทำก็จะเดินหน้าทำต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับของผู้นำนะครับของเทศบาลตำบลบ้านนานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับบุคลากร ในเทศบาลตำบลบ้านนาอื่นๆกันต่อครับ
รอบรั้วอบต.
ครับสวัสดีครับผมสมนึกมาตรวัฒน์กับหัวหน้าสำนักปลัดของเทศบาลตำบลบ้านนาครับ ก็มีหน้าที่กำกับดูแล ในส่วนของสำนักปลัดภารกิจซึ่งกล่าวงานนะครับ เช่นว่างานตุลาการนะครับงานสวัสดิการสังคม งานนิติการกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานวิชาการและแพทย์งานสาธารณสุขงานการเจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎร์ และงานส่งเสริมการเกษตรครับก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ เยอะนะครับในช่วงของสำนักปลัดและก็ไม่บุคลากรที่เข้ามาช่วยงานตรงนี้ประมาณ22 ฐานนะครับ รวมทั้งพนักงานจ้างด้วยตัวนี้นะครับก็ได้ช่วยกันแบ่งเบานะครับเพื่อเป็นภารกิจหลักของสำนักปลัดที่จะต้อง ช่วยกันในส่วนนี้นะครับ
สวัสดีครับผมปลัดเอครับมโนพรเขมาวนิชปลัดเทศบาลตำบลบ้านนาครับ มีหน้าที่ดูแลบังคับบัญชาสำนัก และกองภายในของสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านนาและนำนโยบายของผู้บริหารและการนโยบายของ รัฐบาลไปสู่การปฏิบัติครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาวันเป็นไมซี่ค่ะ เป็นผู้อำนวยการกองกลางเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะการตอนนี้กองกลางก็รับหน้าที่ความรับผิดชอบดูแลในหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นว่าเรื่องเกี่ยวกับงานการเงินบัญชีอะค่ะ ก็คือดูแลการเบิกจ่ายของเทศบาลทั้งหมดอะค่ะ เกี่ยวกับการรับเงินการเบิกจ่ายเงินต่างสิ้น แล้วก็หน้าที่งานที่สองก็คือ เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ค่ะ ซึ่งการธรรมเนียมข้ออนุญาตต่างๆค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็คืออยู่ใน ระหว่างการที่ว่ารณรงค์การจัดเก็บภาษีแล้วก็วางการเวลา การจัดเก็บภาษีนะคะ เราก็มีโครงการที่ว่าออกไปให้บริการในการจัดเก็บภาษีอย่างหมู่บ้านในพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะคะเรื่องที่3เกี่ยวกับงานพัสดุนะคะ ก็คือรับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการต่างๆของเทศบาลนะคะเช่นว่าโครงการเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง สาธารณูปโภคต่างๆอะค่ะหลักๆของเทศบาลก็มีแค่นี้นอกนี้ก็เป็นการให้บริการด้านตัวๆไปอะค่ะเกี่ยวกับการรับทุกข์ร้องทุกข์เกี่ยวกับการให้บริการในเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเกี่ยวกับพัสดุเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินพวกนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับ สวัสดีครับผม นายจำรูญพ่อมดำ ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านนา มีหน้าที่ ในการควบคุม ในการประชุมของเทศบาลตำบลบ้านนา ในการ ตรวจสอบ ของผู้บริหารคือฝ่ายนิติบัญญัติ สามารถที่จะไป ตรวจสอบในการทำงานของผู้บริหาร ให้เป็นไปตาม นโยบายเพื่อตาม เทศบัญญัติที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ ฉะนั้นทางฝ่ายนิติบัญญัติ เท่ากับเป็นผู้หนึ่งที่เป็นตัวแทน ของพี่น้อง ชาว เทศบาลตำบลบ้านนานะครับ ฉะนั้น ในการ ทำหน้าที่ของผมนะครับก็คือในเรื่องของการ ควบคุมการ ประชุม ให้เป็นไปตาม ข้อกฎหมายข้อระเบียบในการประชุม ทุกครั้งครับ
สวัสดีครับ ครับผมนายสินชัยบุญที่สุดนะครับก็ตำแหน่งก็ผู้อำนวยการกองช่างของเทศบาลตำบลบ้านนาครับ ครับกองช่างก็ที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีหลักๆอยู่สองงานนะครับงานที่หนึ่งก็คืองานด้านโครงสร้างพื้นฐานคือเกี่ยวคือการก่อสร้างถนน ครับถนนสะพานพวกนี้ครับสองก็คืองานทางด้านสาธารณูปโภค ก็คืองานไฟฟ้าประปาครับ ตอนนี้งานล่าสุดที่ทำมาก็คือ เป็นงานซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมถนนลาดยาง ของสายหมู่ที่ 6 บ้านตีนาครับก็ประมาณก็1,900,000 กว่าบาท เป็นโครงการ ซ่อมแซมถนนลาดยางโดยการเสริมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตครับผม
สวัสดีค่ะนางสาวชนันชิดาอินทรโมค่ะ ผู้ช่วยงานประชาสัมพันธ์และท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภาวดีเพ็งนุนะคะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนค่ะ แล้วก็ช่วยงานในส่วนของงานประชาสัมพันธ์และก็การท่องเที่ยวด้วยค่ะของเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะ
รอบรั้วอบต
ท่านผู้ชมครับท่านนายกติดภารกิจนิดหน่อยนะครับวันนี้ผมอยู่กับ พนักงานนะครับของเทศบาลบ้านนานะครับเอาแนะนำชื่อตะกี้ครับ
กับผม สมนึกหรือปีนึกกับหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลครับ
ครับ ครับ
ตำบลบ้านนา
ครับผมปลัดเอครับมโนพรขี้มานิตปลัดเทศบาลบ้านนาครับ
อีกท่านหนึ่งครับชื่อได้ครับ
ค่ะชนันชิดาอินทรโมนะคะ นิวค่ะ
ครับยังมีอีกฐานนะครับที่จะพาเราไปเที่ยววันนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนึงค่ะ นางสาววิภาวดีเพ็งนุค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนค่ะ
ครับวันนี้นะครับวันนี้ตั้งสี่ฐานนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลบ้านนาครับตามผมมาเลยครับ
รอบรั้วอบต.
ช่วงของดีอบต.ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตลาด
ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้องเรียงครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีชื่อเสียงของตำบลบ้านนาเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราให้ท่านปลัดพาไปดูข้างในครับตามมาเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำท่าน ประธานของกลุ่มครับอาชีพครับ
ค่ะดิฉันชื่อนางวันดีเกลือซ่านะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองเรียงนะคะก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่7ตำบลบ้านนาของเทศบาลตำบลบ้านนานะคะ
ตลาดครับ ตรงนี้เทศบาลได้สนับสนุนอะไรมั่งครับ
ครับในด้านการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ครับให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วก็ทำรุ่นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการหาตลาดนะครับหาตลาดส่งเสริมด้านการตลาดจริงๆแล้วมีหลายหน่วยงานช่วยนะครับแต่เทศบาลก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ดูช่วยตั้งกลุ่มครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไอ้น้องวันนี้นะครับพาไปชมนะครับอย่างทำการผลิตนะครับ
ค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ท่านประธานนี่ทุ่งใหญ่แบบนี้เลยครับนี่
ค่ะบางคนลูกค้าก็ตรงขันตรงนี้ค่ะเขาก็เจอเป็นกิโลแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
คือตรงนี้นี่เราก็โรแพ็คเป็นถุงนะคะ
ครับ นี่ที่เขาทั้งอื่นทุ่งใหญ่แบบนี้ก็เราก็จำได้
ค่ะ ค่ะเราก็จำได้ค่ะ
อ๋อซึ่งตีเป็นแพ็คก็คือแพ็ค
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วแต่ลูกค้าจังค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะเราก็นำกล้วยน้ำว้าดิบนะคะเอามาปอกเปลือกออกแล้วก็น้ำด้วยล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็เอามาใส่เป็นแผ่นบางๆค่ะ แล้วก็เอามาม้วนนะคะเราใช้นิ้วม้วนแล้วก็เอานำมาไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆนะคะ แล้วค่ะหลังจากนั้นก็เอามาซับกระดาษซับน้ำมันนะคะแล้วก็เอามาจับน้ำตาล แล้วจับน้ำตาลเสร็จก็ป้าไปใส่ตัวอบกลางนึงค่ะโคนี่บรรจุตุ้งนะคะ
สวัสดีครับ น้องท่าตรงนี้มวนอยากไหมน้อง
มันไม่อยากอะ
ผมไม่อยากนะ
ค่ะ
นี่ทำบันทึกกันตอนนี้
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์นะ แสดงว่าไม่มวนเอง ไม่ได้มวนเองใช่ไหม
ค่ะ ไม่เหมือนเอง
อ๋อศูนย์อย่างเดียว
ค่ะ
มวนกับอีกฝั่งนู้นนะมวนนี่เดี๋ยวผมไปท่ามน้องเท้าอีก
ค่ะ
คนหนึ่งครับ ว่ามวนอยากไหมนะครับดีครับ มวนอยากไหมน้องเท้า
มันไม่อยากค่ะ
มวนไม่อยากนะ
ค่ะ
นี่มาทำแบบนี้ทุกวันไหมครับนี่
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะ
ค่ะ
แต่กลุ่มมีกี่คนนะครับทั้งเม็ดนี่
ออก10 คนค่ะ
60 คนนะแต่ว่ามาทำงานจริงๆไม่กี่คนแต่ว่าเป็นกลุ่มจริงๆ
ค่ะ
ที่มีหุ้นส่วนกันตรงนี้60 คนใช่ไหม
ค่ะ
ครับ นี่คือเป็นกล้วยน้ำว้านะไม่ใช่กล้วยไก่นะ
ค่ะกล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆกล้วยฉาบมวนของเทศบาลตำบลบ้านนาครับ
รอบรั้วอบต.
ท่านผู้ชมครับเราก็มายืนอยู่อีกตีนึงนะครับ ที่ตรงนี้ที่ไหนครับในตัน
กับการนี้ก็เป็นกลุ่มอาชีวะกลุ่มหนึ่งของ เทศบาลที่ส่งเสริมและสนับสนุนก็เรียกว่ากลุ่มเกษตรกรบ้านลำไหนใต้หมู่12นะครับ
บ้านลำในใต้นะ
กับหมู่12บ้านลำในใต้ก็ผลิตในเรื่องของกล้วยฉาบ
อืม
กับกล้วยไข่นะครับ
ครับครับ
มาเป็นกล้วยกว้านไม่ใช่กล้วยมวนนะครับเดิมกลุ่มแรกที่เราไปดูมาคือเป็นกล้วยมวนกล้วย
อืม เป็นกล้วยมวนไอ้นู่นทำมาจากกล้วยน้ำว้านะ
แล้วก็ กล้วยน้ำว้านะครับแต่กลุ่มนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นหลักคือกล้วยไข่กล้วยไข่เลยก็อีกกิจกรรมนึงคือเครื่องแกง
ครับครับ ครับ ครับครับ
แต่เขาผลิตอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับประธานกลุ่มของเกษตรกรบ้านลำในใต้หมู่12นะครับได้ ให้ข้อมูลแนะนำนะครับของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานช่วยแนะนำชื่อนิดนึงครับ
ค่ะชื่อเข้มสุภางนะคะนามสกุลนูวงศ์ค่ะเป็นจริงๆเราท่านประธานยืนตรงนี้ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ว่าอยากให้น้องก็พูดคุย
ครับครับครับ
ตัวเองเป็นเลขากลุ่มค่ะ
อ๋อเลขากลุ่มครับ
ค่ะประธานชื่อละไมอินตราสมบัติค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำชื่อกลุ่มเต็มๆตรงนี้นิดนึงค่ะชื่อกลุ่มตรงนี้ชื่อว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรภายใต้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว
ครับ
ค่ะบ้านลำในใต้หมู่ที่12ค่ะตำบลบ้านนาค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของกิจกรรมกลุ่มนะคะตอนนี้ทำอยู่2กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกซึ่งเป็นกิจกรรมหลักก็คือผลิตกล้วยกรอบแก้วซึ่งตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมากค่ะตัวนี้ผลิตมาจากกล้วยไข่ค่ะ
อืม
แต่ก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งคือการทำเครื่องแกงปลอดสารพิษค่ะเครื่องแกงตัวนี้เราเน้นวัตถุดิบที่ปลอดจากสารเคมีไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นเราคัดเลือกมาเฉพาะที่ปลอดสารเคมีจริงๆค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับสินค้าโอท็อป ของเทศบาลตำบลบ้านนาครับ
รอบรั้วอบต.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องนึงและน้องนิวนะครับพาผมมาที่กลุ่มผลิตเครื่องแกงตำมือบ้านโคกรามหมู่ที่4นะครับ ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงเดี๋ยวไอ้น้องนึงน้องนิว พาไปชมข้างในครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะพี่คม
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับประธานกลุ่มนะครับ สวัสดีครับน้องสาวคนสวย แนะนำชีวิตครับ
ค่ะชื่อจุกดีเกลี้ยงตาวีค่ะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกรามค่ะหมู่ซี
ครับ ครับ
ค่ะผลิตเครื่องแกงน้ำมือค่ะ
ครับทำมานานหรือไม่ครับนี่ทีนี้
ค่ะทำมาประมาณเหล็กปีที่3ค่ะ
ปีที่3นะครับโอ้สู้ว่านานพอสมควรแล้วครับ
ค่ะ 13 ปี
ค่ายดีไหมครับติดตามอยู่นี้
ขายดีค่ะ
ค่ายดีเนอะส่งไปกี่แห่งกับ
ค่ะส่วนมากจะจังจังหวัดค่ะ
ต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะสตูลหาดใหญ่ตรัง
โอ
นค้ร
ครับครับ
ในตลาดในปัตตาลุงโลตัสค่ะ
โอ้สุดยอด ครับถือว่าไปต่างจังหวัดด้วย
ค่ะกรุงเทพก็ไปเมืองทองธานี <laughs> เนี่ยทำกำลังมาจูอยู่ค่ะ
โอ้ ครับครับโอ้สุดยอดสุดยอดจริงสุดยอดจริงกับเครื่องแกงบ้านก็คราม
คือของแกงพิมพ์แล้วแต่ว่าไม่ได้ตั้ง ไปดู ให้ของแกงพิมพ์อยากจะให้ไว้ให้มันจูกับถูกตั้ง อยากเรียกว่าทำให้ทุกตรง
นี่คือสมุนแบบเลยนะ
ค่ะอย่างอีกสิ่งกว่ามันสิ่งนะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือ ทำ แพ็คนะครับคือทำแพ็คใส่กลองนะครับที่จะส่งออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปิดท่านประธานช่วยแนะนำในการแพ็คกิ้งครับ
ค่ะ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ครับ
เพราะอันนี้เราจะบรรจุตรงแต่ว่าที่โลตัส
นี่ก็มันมีเนี่ย
ค่ะ
อ๋อที่โลตัสที่ไหนเลยครับ
ที่โลตัสปัตตาลุงอบจกับเมืองทองค่ะ
ครับ อันนี้คือส่วนที่ว่า แพ็คติดขวากลองเลยใช่ไหมครับนี่
ค่ะค่ะ
อันนี้มันเป็นเครื่องแกงอะไรครับนี่
นี่คือต้ม แกงพริกอ่ะแกงเป็ดอ่ะค่ะ
แกงพริก อ๋อแกงเพชรก็คือแกงเพชรไม่ใช่แกงผีนะ
ค่ะมันมีสามแกงอ่ะ
อ๋อ ซึ่งที่ทำอยู่สามแกงใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีแกงเพชรแกงกะทิ แล้วก็แกงส้มใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็คือปลอมที่จะ นี่จังกิโลแล้วนะ
กาจังแล้วค่ะ
จังแล้วก็คือนี่ปั๊บเราก็ กดไอ้ละเอียดมันปนีใช่ไหมที่
ค่ะอย่าให้อากาศเข้าค่ะ
กรองนี้ครับซึ่งกับปิดฝากรองแล้วก็แพ็คใช่ไหมครับครับน้องซ่าคนช่วยทำได้ครับนี่ตอนนี้
ค่ะ
แนะนำธีรยิตครับ
อ๋อ นู่เวียนนะ
นุ่เวียน
ค่ะ
นามสกุลได้ครับ
บุญพลัดค่ะ
บุญพลัดครับครับท่านประธานครับ ทางเทศบาลเขามีการสนับสนุนเรื่องได้มั้งครับ
เรื่องประชาสัมพันธ์ค่ะกาเหล็กพอเริ่มตั้งค่ะเพราะว่าเรื่องเรือนได้อุปกรณ์การจ่ายค่ะ
อ๋อเริ่มตั้ง ครับ
อุปกรณ์การผลิตค่ะ แต่การศึกษาดูงาน
ครับสุดยอดจริงๆกับเครื่องแกงตำมือบ้านเข้าครามของเทศบาลตำบลบ้านนาขอบคุณน้องสาวคนช่วยมากๆครับขอบคุณมากครับ